เมื่อมองฟ้าเฝ้าบอกจันทรา อย่าพึ่งพาเธอร้างรากันไป ขอสบอกของเธอ จนวินาทีสุดท้าย ช่วยหยุดเวลาไว้ ให้เห็นใจ เมื่อเธอมาลากัน คนที่เฝ้ารอเธอ เขาสิมาคอยเฝ้ารอที่นั่น เมื่อเธอบอกเขาเมื่อคืนคำว่าฮักฉัน ก่อนที่เธอสิไป ขอทำใจอีกหน่อย เพื่อคลายเจ็บอุรา ฉันสิกลั้นน้ำตา ก่อนมาแยกทางไป ขอเวลาจักหน่อย อย่าเพิ่งปล่อยมือฉัน ถึงมันทรมาน กับการที่ให้ลืมเธอ ฉันคงอยากสิลืม หากคืนสุดท้าย บอกคำลาให้เจ็บลำพัง ก็อย่าฟัง ยอมรับมันในใจ ถึงต้องส่งฮักคืน สิเหลือเวลาเท่าไร ก็ต้องทำใจให้หู้สึกดี ทั้งที่ยังกลืนน้ำตา คนที่เฝ้ารอเธอ เขาสิมาคอยเฝ้ารอที่นั่น เมื่อเธอบอกเขา มาคืนคำว่าฮักฉัน ก่อนที่เธอสิไป ขอทำใจอีกหน่อย เพื่อคลายเจ็บอุรา ฉันสิกลั้นน้ำตา ก่อนมาแยกทางไป ขอเวลาจักหน่อย อย่าเพิ่งปล่อยมือฉัน ถึงมันทรมาน กับการที่ให้ลืมเธอ ฉันคงอยากสิลืม หากคืนสุดท้าย มองจันทราจนลับตาไป ต้องแอบถอนใจจนปวดอุรา สิห้ามน้ำตาได้โดนปานใด โอ้ย โซโล่ ขอทำใจอีกหน่อย